ขึ้นสูงสูงลงตาซา ทำไม่ได้ได้หลาย สามเทพเป็นผู้สั่งสรรค์ขอให้ทีมงานจงโชคดี3
ทีมงานสามเทพ
2 1ไป หาลงมา
สวยงามมาก โอ้ยองศานี่ซ้ำซิม องศานี่ซ้ำซิม ได้ล่ะ
การเดินทางดีนะครับพี่น้อง การเดินทางของสามเทพ
มาตรฐาน สวยงามครับสวยงามครับ
โกแก่เกินเข้ามาแล้วนะครับ พอเยเสเขาถามปิดงานเด้อเยเสเลยมันจังดัง ขาดการติดต่อแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยขาดการติดต่อแล้ว
นั่งทาน
แต่เบื้องต้นก่อนที่สิเบียดสิบังเขาเมฆนั้นอาการเดินทางดีแล้วละนะครับช่วงเริ่มต้น อนาคตตั้งหน้าต้องติดตามกันไป
ออกมาแล้วเด้อมีคนติดนะครับ
ออกมาสูงพะโล
ว่าไปได้
หางเต้
ว่า
มันออกมาเดียวคนเรากูว่าแต่มันอยู่ไหนมันอยู่สูงสูงคือเก่า
ให้เห็นก้อนหมูจะเกลือในท้อง
เอาว่าไปไหน
การวางหางน้ำหนักดีเยี่ยมนะครับตรงๆถึงจะมีควันณตอนนี้110 วินาทีผ่านไป
ปาดที่โท
ตรงๆนะครับ ตำแหน่งอยู่เบียดกับก้นไอ้กลุ่มก้นงอกข้อศอกนะครับ140
อารมณ์รักแบบนี้นะครับเอาคอนเดอร์ลอดเดอร์ไปออนเดอร์หลังสุดยอดของน้ำหนักหางนะครับ โยกต่อเคลื่อนต่อวนต่อไต่กุมพ้นสุดประมาณ2 วา แน่นอนของเพิ่น เฮ้ย เห็ดกาเก็บแน่ เบิ่งกันไปล่ะเอ้ยสร้างเอ้ยเก่งละล่ะ การเดินทางแบบนี้วางหางแบบนี้นะครับ ต้องบอกกับพี่กับน้องว่า ยอดบั้งไฟพศนี่ก็ ถือว่าบ่ธรรมดา
พี่น้องถ้าอยากเห็นหางพี่น้องแนมขึ้นไปเมฆเท่าด้วยทันเดอร์มันจะมีช่องว่างๆล่างๆนะครับหางจะอยู่ตรงกลาง การเคลื่อนโต200ผ่านไป อีก3 นาทีนะครับคุณทำได้ไหม คุณทำได้ไหม
ครับบอ
แม่ ว่า
โอ้ยจะเป็นคนคัก
เบิ่งกันไปนะครับพี่น้องยังบทสรุปทุกท่านเด้อนี่ตำแหน่งหางอยู่ในกลุ่มเมฆเท่าๆ หัวดันฟ้า หรือจะรู้เมฆเท่าแล้วก็เป็นเท่าๆในไล่นะครับตาเปล่าชัดเจน4 นาทีแล้วท่าน ให้ความสนใจนำ
บ่ทันได้เห็นนะ ซูมสุดแล้ว
ให้ความสนใจนำ
ซูมสุดแล้ว
ในกลุ่มเมฆกระเท่านะครับ
อืม
หันหัวทางคนบรรยายนะครับ ส่งสัญญาณมาบอกว่าคอยบ่ลงไงดอกคนยังว่าอีกอยู่เลย
โอ้คือ ไปคักไปแน่นะ
270ผ่านไป
นี่พี่ไปทางนกหนานกไปทางหนานก
อืมอืม อืมอืม
โอ้แน่นอนนะครับ
อืม
หางไม่หัวอยู่นี่
ฮะ ฟัง ชิมิ ชิมิเล
อืมอืมเห็นแล้ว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 
ย แน่นอนนะครับสุดยอดเลยนะครับเป่าดีนะครับ
เห็นแล้ว
เนี่ย
ปีปี
นั่นน่ะ
ปีปี
น้อยๆอ่า
นี่ แต่หันหัวไปนู่นอีกแล้ว
อืมอืม
หัน
กิโล
หางไปนู่นแล้วนั่น
อืม อืม
โอ้
ฮะ
450
หัวด้านขวานะครับนี่ตำแหน่งหานะครับ300พันแล้วนะท่านเด้ออีก 80 ปีนี่
อืม
440
นะบ่น่าจะมีปัญหานะครับ ตามสภาพนี้
เฮ้ยไปคักไปแน่จัง
450
<laughs>
เบียดบอหัวหน้ารอด
อ่า เห็นน้อย
เบียดเลข400นะครับ
ก็บอกพี่บอกน้องเขาไปเป็นตัว
บ่เบียดแล้ว
เหมือนกันนะครับให้ความสนใจ
เบียดแล้วลูกขามมันใจเลยล่ะความเนาะ
ๆอืม
หัวด้านขวานะครับ ตอนนี้340หายอีก60 ปีเห็นเลข400นะครับ
โอ้
เลขชัดเจนนะครับพี่น้องเอาแฟนไม่ได้เอาเสียมาหน้ากันเลยนะครับไป หัวด้านซ้าย 400นั่นซ้ำเสียม ลีจ๋าลีจ๋า แน่นอนนะครับ
โอ้ยวันจะวายยังหลงลืมเลยล่ะที่รอดเลย
ใจเย็น นี่จุดเท่าในไร่นะครับ เอาตอนนี้80ผ่านไปนะครับยังสูงนะทันเดอร์นะ รับทราบนะครับก็บอกแล้วว่าเบิ้งเลข400บอกไปไซเบิ้งเลข400 90ผ่านไปพอดีครับเบิ้งแล้ว นี่ เริ่มจะกระทบแล้วนะครับ ลดระดับต่ำลงมา ตึ้ง400พอดี สุดยอดเลยลี่จ๋า